Chouxchouxfamily
วันนี้เราก็จะขายรถ Xpander อันนี้มีเจ้าหน้าที่เข้ามารับแล้ว รอรอรอเวลา
ค่ะ
รอเงินโอนเข้ามา <laughs> แล้วเดี๋ยวเขาก็จะขับรถเราไป ดูแลกันมาตลอดเลย แม่นางไปอยู่แคนาดาด้วยกันนะครับ แปดกไก่กไก่สองศูนย์หนึ่งแปดซื้อตอนที่พี่ชูครีมเกิดเลย ปีเกิดพี่ชูครีมครับคันนี้ เราก็ หุยรอนะเนี่ย ดูแลมาอย่างดีตลอดคันนี้ครับ ไม่เคยชนหนักเป็นอันตราย ไม่เคยทำให้คนในรถบาดเจ็บเลย น่ารักมากคันนี้นี่ข้างในเป็นอย่างนี้
ยายของโอ
ชูครีมกับชูนั่งตรงนี้ใช่ แล้วของพี่ครีมกับชูโอเป็นสามแถวข้างหลังแบบนี้
หนูหนูผูกพันกับคันนี้ที่สุดเพราะว่าหนูขับไปทำงานคนเดียว
เหรอ
ใช่
นี่โอเค
โอ้ย ยน
นี่รอเดี๋ยวเขาจะโอนตังค์ให้ตอนนี้ยังไม่โอนตังค์
ขึ้นรถขึ้นรถ
ล้างสะอาดเรียบร้อย เราไม่ได้ลืมของอะไรไว้ในนี้แล้วนะ
เออถ่ายรูปในรถดีกว่าถ่ายรูปถ่ายรูปใน
เราไม่ได้ลืมของในนี้แล้วนะอ่ะไม่ไม่อันนี้ของพี่เขาพี่เขาต้องใช้ลูก โอเคผมเมื่อวานฝนตกเปื้อนเลย ล้างมาอย่างสวยฝนตกอีกละนี่ จะคิดถึงนะครับ บ๊ายบาย
ไปแล้ว
แหละ ไปแล้วนะครับ วันนี้พี่เจ้าหน้าที่เขาก็มารับรถเราไปแล้ว
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปแคนาดา
Xpander ของเรา ดูแลมาตลอดเลย ไม่มีใครชนให้
ได้ของโอ
ผู้โดยสารบาดเจ็บเลย ดูแลกันมาตลอด
ของพี่
ตั้งแต่ซื้อรถเลยเนาะ
อุ่น
พี่เขารับรถไปแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบายบายค่ะกัน
ใช่เราก็มาส่งรถของเรากันแล้วแบบว่าไปแล้วนะ คิดถึงนะ Xpander อย่างเงี้ยนะโชว์เข้ามาข้างในครับลูก เดี๋ยวพี่เขาสตาร์ทรถ
พี่เคยที่สนาม
ครับดูแลดีมาก Xpander คันนี้ จนวันสุดท้ายเลย
ไปคือใจ
เมื่อวานนี้ยังได้ไปส่ง คุณแม่ไปเรียนทำ เรียน ซี พี อาร์ กับ First Aid ก็ได้ไปส่งถึงศาลาแดงอะไรเรียบร้อย กลับมา
แล้วหนูได้ไปนั่งรถไฟฟ้าด้วย
ใช่ หนูได้ไปนั่งรถไฟฟ้าด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็
เออนั่งรถไฟฟ้า
ใช่ครับ ไปแล้ว จนถึงว่า วันที่ขายยังแบบว่าโหให้ราให้ราคาดีมากเลย ต้องขอบคุณ Car ทเวนตี้โฟร์ ด้วย อุ๊ย
สปอนเข้าเลย
ต้องเป็นสปอนให้นะ ได้ราคาที่ถูกใจเลย ที่ต้องการเจ้าอื่นก็ไว้ให้ไม่เท่านี้ เจ้านี้ให้ หนักที่สุดเลย Xpander thank you นะ แปดกไก่กไก่สองศูนย์หนึ่งแปด
แต่
ไปแล้ว
สองหนึ่งหนึ่งแปดสี่สิบ
ไปแล้วนะ Xpander คิดถึงนะ
สตาร์ทเครื่องนะคะก็ต้อง
พระเจ้าอะไร
เขาถ่ายหน้าจอ
อ่าถ่ายเลขใหม่
ไม่ใหญ่
พอดีก็ถ่ายใหม่ว่า
เออแล้วต้องให้ตังค์เขาเขายังไอ้ที่เติมน้ำมันเนี่ย
เท่าไหร่ เออยังเลยแบบ ไปแล้วนะ Xpander bye bye Love you นะ ขอบคุณนะ ดูแลกันมาตลอดเลย bye bye
ไป
ตอนนี้เด็กๆก็ได้กลับมานั่งรถ Honda เหมือนเดิม ไม่เคยสินะ ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ หลังจากเราขาย Xpander ไปเนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่หนูเคย หนูเคยมานั่งตอนหนูสี่ขวบอยู่
อ๋อ ใช
ตอน่พ่อขับไปทำ
ขายของใช่ไหมโอเค
นาโล
อ๋อ นี่ชูโอนั่งครั้งแรกเลยรถ Honda คันนี้นี่ยี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่แบบสมัยพ่อเรียนอยู่มหาลัยอะลูกคันเนี้ย ดูเลขไมล์สิห้าแสนกว่าโลแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกให้ดูให้เด็กๆดูแต่ว่าแอร์ยังเย็นนะ เห็นเปล่า แอร์เย็น ใช้ได้เลยแต่เดี๋ยวไม่เอาเราไม่วิ่งแก๊ส ฮะเด็กๆอยู่ด้วยเดี๋ยวพ่อไปไอ้นี่ทุกคนดูภายนอกรถนี่ โอ้เป็นไงครับ Honda ตอนนี้ <laughs> เด็กๆอยู่นี่ โอ้โห รถยี่สิบปีเมื่อกี้โทรศัพท์เข้าครับนี่ โอ้ดูรถ พอดีเมื่อกี้โทรศัพท์เข้าครับนี่ดูรถ โอ้โห ยังวิ่งได้นะครับ ขอบอกก่อน แอร์เย็นนะครับ โอ้โห เด็กๆนั่งรออยู่บนรถเรียบร้อยแล้ว ฟิล์มฟิล์มประหลอดนะครับ บอกก่อนมองข้างในไม่เห็นนะครับเนี่ยดูโอ้โห ยิงกับชูโอนั่งรออยู่ในรถแล้วนะครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวพ่อไปดูแม่ก่อนทำไมแม่ยังไม่ออกมา
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ชูคิวด้วยนะคะ เย้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย